สวัสดีครับ พบกับ Mr ดลครับผมอันนี้ก็มาสวัสดี ทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ประมาณ สามสิบ คนได้มั้ง <laughs> ก็ฝากเข้ามารับชมเยอะๆนะครับผม ก็นี่ครับผม วันนี้มาในลุคกับ เซียนปลาเขาเรียกอะไร พวกญี่ปุ่นเขาแต่งตัวกันครับผม เอี้ยมใส่เอี้ยมครับผมนี่ก็ มาตกปลาขาวปลาตองเหมือนเดิม แต่รอบนี้ ไม่ค่อยรู้ว่าจะเด็ดเหมือนรอบที่แล้วเท่าไหร่ครับ แต่ รับรองครับมากับโดนครับ ถ้าได้ลงคลิปมันแน่นอนครับผม นี่ก็มาถึงสักพักครับ มีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะว่ามาประมาณตอนสี่โมงครึ่ง จะตกถึงประมาณหกโมงครับ แล้วก็ขี่รถกลับ ก็มีเวลาชั่วโมงครึ่งก็จะมาวัดกันว่า จะเด็ดไม่เด็ดนะครับผม วันนี้ก็ ดูจากสภาพอากาศแล้ว ลมเบา เบาแล้วเพราะว่ามัน สี่โมงเย็นแล้วครับผมนี่ครับ ลมมันก็เบาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเบานิดหน่อยแล้ว แล้วก็โอเคครับผม เดี๋ยวผมเตรียมอะไรเสร็จสับเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปลุยกันดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไม่ใช่อะไรหรอก ไปครับผม ในลุคของ เซียนปลา นี่ ความหมานครับผม โอ้โหครับ อะไรวะ ปลาหรืออะไรนี่ อู้ปลาเว้ย ปลาเว้ย ปลาเว้ย ปลาอะไรทำไมกินเบาแท้ อ้าว อ้าว แมลง แมลง แมลงใกล้ๆ แมลงใกล้ๆ ปลาขาวเหรอ โอ้ แมลงใกล้ๆครับ ย้อน ย้อน โอ้ย นึกว่าเบาๆ นี่งัดเหมือนกันครับตัวนี้ มาละ มาละ แต้มแรกของเรา มาช้าแต่มานะครับตัวนี้ ให้ดูไซส์สิ ตัวเธอหนักเท่าไหร่ โอ้โห ไม่โผล่ว่ะ อ๋อ ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวประมาณ สองโล ถึงไหมดุ สองโลไหม สองโลไหมจ๊ะ สองโลไหมจ๊ะ โอ้โห ตัวเธอแรงนะ ตัวเธอน่ะ ตัวเธอแรงดีนะจ๊ะ ตัวไม่ใหญ่จริงๆนะครับ สองโล สองโลโลกว่าๆครับผม ตัวนี้ ไซส์ไม่ใหญ่ ไซส์ไม่ใหญ่ อมไหม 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 ติดมุมปากครับตัวนี้ เต็มคำครับ โอ้โห อย่าไปลงไป ขึ้นมา เรียบร้อยครับไอ้ขาวครับ ดูตัวสก่อนครับผมท่านผู้ชมโอ้ ไอ้ยะ แบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์ <laughs> พอดีเลยครับผมแบตเกือบหมดก่อนไม่ได้กายครับตัวนี้ ก็ตบเต็มคำเหมือนกันครับผมนี่ ให้ดูครับ กัดเต็มเงี่ยงครับผม เสียวๆไปครับ มุมปากครับเกาะก็สองตัวเข้ามุมปากพอดีครับผม นึกว่าอะไรครับผมวิ่งย้อนนะตัวนี้ กัดแล้ววิ่งย้อนนะครับผมก็ สุดยอดครับผม เฮ้ยอยากให้คนมีคนถ่ายรูปให้เลย จะได้รูปเท่ๆหน่อยโอ้ชุด แต่งตัวอย่างดูดีรอบนี้ <laughs> แต่งตัวเหมือนโปรครับผมไปไอ้ขาวตัวนี้ก็ประมาณสองโลเกือบสามโลครับสองโลกว่าๆนี่ครับผม สุดยอดครับผม เดี๋ยว ไอ้ กระดีเราก็กระดีจีนเหมือนเดิมครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถทักแชทมาได้นะครับผม คือ กระดีผมจะไม่ไม่สั่งแบบกระดีที่มันเปลี่ยนเอามาซื้อแล้วเปลี่ยนตะขอนะครับผมกระดีที่ผมใช้นะครับจะเป็นกระดีที่ ไม่ซื้อมาจะไม่ต้องเปลี่ยนตะขอครับแต่ราคาจะ ประมาณขึ้นมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทครับจากราคาเดิมนะครับผมพวกที่ เราซื้อตาม คือ ซื้อตาม Lazada นะครับผมมันจะไม่มีตะขอขาวนะครับนี่ครับ ตะขอที่ผมใช้นะครับนี่นี่เห็นไหมมันจะเป็นตะขอที่ สาม เอ็กซ์ นะครับตะขอแข็งนะครับผม สามารถสั่งกับผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้ครับราคาเบาๆครับผม ราคาไม่เกิน เลขห้านะครับผมไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับราคาพวกนี้ ก็แล้วแต่ตัวครับผมถ้าใช้นานาใช้สิบสี่กรัมนี้ก็ไม่ถึงห้าสิบบาทครับผม สุดยอดครับผม ราคาเบาๆครับแค่ ตัวนี้ครับผมถ้าเราใช้กระดี่ที่แพงนะครับก็ วันหนึ่งถ้าขาดจากสี่ตัวก็ถ้าเป็น กระดี่แบรนด์นะครับก็ สี่ตัวก็สี่ร้อยครับผมถ้าเป็นใช้แบบนี้ก็ประหยัดหน่อย ประมาณสัก สี่ตัวก็ไม่ถึงสองร้อยครับผมแค่ตัวละห้าสิบบาทนะครับผม สุดยอดครับผม ไปเดี๋ยว เก็บปลาครับผมเดี๋ยวตกต่อครับ เวลายังเหลือครับผมอีกสองชั่วโมงน่าจะได้ลุ้นครับผม เฮ้ยอีกสามสิบนาทีประมาณสามสิบยี่สิบนาทีครับผม เดี๋ยวเผื่อได้ตัวอีกตัวครับผมไปเดี๋ยวลุยกันดีกว่าครับผม วันนี้ก็ได้ผลงานไอ้ขาวไซส์ประมาณสองโลกว่าๆครับสองโลครึ่งประมาณนี้ ก็ตัวไม่ใหญ่มากครับประมาณสองโลครึ่งครับผมนี่ครับ ก็เต็มกล้องได้อยู่ครับผม สุดยอดเหมือนกันครับผมก็พอตึงๆมือนะครับผม อันนี้ก็มาทำภารกิจของเรา ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งก็ได้หนึ่งตัว ไม่ผิดหวังครับผมกระดี่ของเราเรา พยายามตีหาเหลี่ยมต่างๆนะครับผม ให้มันกัดนะครับผม แล้วก็ทำระยะหน่อยตอนนี้ บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า เขาสูบน้ำข้างๆปลามันจะตกใจนิดนึงมันก็ไปอยู่ตรงกลางนะครับ มันกัดไกล ไม่เหมือนวันแรกวันแรกมากัดโคตรใกล้เลย อันนี้ไกลหน่อยครับผมก็ ไม่เป็นไรครับผมเราก็เปลี่ยนพลิกแพลงกันไปครับผมปลาพวกนี้มันตกยากอยู่แล้ว เราต้องตามมันให้ทันนะครับผม ทุกคนที่ตกปลาขาวปลาตอง ปลาแดงนะครับ ก็อย่าท้อนะครับผม พยายามตื้อเข้าไว้นะครับผม ผมก็ตื้อยันยันค่ำเหมือนกันนะครับผม ก็คลิปนี้ครับผมก็ฝากช่อง Mr ดลด้วยนะครับ กับเพจนะครับ TikTok เหมือนกันนะครับผม TikTok ก็ Mr ดลเหมือนกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย กับไอ้คราวของเรา เจ๊แมมแบล ใสสวยเลยทีเดียวใช่ไหมนี่ครับผม ไอ้ขาวของเรา <laughs>